พิษณุโลกนะคะ นอกจากวัดใหญ่หรือวัดพระศรีมหาธาตุแล้วนะคะ ยังมีวัดจุฬามณีค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่เคยมา ซึ่งเบนก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่เพิ่งมาเป็นครั้งแรกค่ะ บอกเลยว่าพอได้รู้แล้วนะคะทึ่งมากๆเลยค่ะ ประวัติความเป็นมานะคะ ทุกคนเบนจะเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนค่ะ วัดจุฬามณีเป็นโบราณสถานสมัยก่อนสุโขทัยค่ะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถเคยผนวชที่นี่ค่ะ พร้อมกับข้าราชบริพารนะคะ ออกบวชตามเสด็จพระองค์ด้วย มีจำนวนทั้งหมด 2,348 รูปเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศกันค่ะ
เบนมาตอนช่วงเย็นๆนะคะ บรรยากาศคือเย็นสบายและร่มรื่นมากเลยค่ะ ใครที่เครียดๆจากการทำงานมานะคะ เบนอยากให้มาพักสายตาพักหัวใจที่นี่ได้นะคะ
เสียงเซียมซีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้ หมายเลข24
ทุกอย่างมันเงียบสงบมากๆเลยค่ะทุกคน ยิ่งเห็นแล้วยิ่งสบายใจ ประทับใจมากๆด้วยค่ะทุกคน ซึ่งปราสาทข้างบนนะคะ หรือสถานข้างบนเนี่ยสามารถขึ้นไปได้นะคะ เดี๋ยวเบนจะพาทุกคนขึ้นไปค่ะ เป็นสถานโบราณแรกที่เบนเคยขึ้นค่ะ ถึงกับต้องคลานขึ้นไปเลยนะคะ ถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงเบนหอบค่ะ ข้างบนก็คือเย็นมาก มันเย็นแล้วก็แบบสงบเงียบมากนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ขึ้นสถานโบราณ รู้สึกตื่นเต้นมาก ยิ่งเห็นยิ่งประทับใจค่ะทุกคน ยิ่งช่วงเย็นๆนะคะ คนก็เริ่มเข้ามาบ้างประปราย วัดนี้นะคะ ชื่อว่าวัดจุฬามณีค่ะทุกคน สามารถ search ใน Google กันได้เลยนะคะ แล้วก็มีประวัติความเป็นมาให้อ่านใน Google ด้วยค่ะ วัดนี้อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมือง ไม่ห่างจากตัวเมืองมากนะคะทุกคน ใครที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe <laughs> เป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะคะ